สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิกตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2568หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อกการติดต่อการสื่อสารหรือเป็นการที่เรากลับมามีกำแพงในความรู้สึกของเรากับสิ่งที่เราทุ่มเทเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ปกป้องกับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์คุณไม่ให้ใครมาทำร้ายจิตใจกับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์ได้นะมีพลังงานไพ่10ถ้วย10ถ้วยความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัวคุณกับเขาอาจจะเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วเป้าหมายแห่งความสำเร็จหรือมีคนที่อยากกลับมาเป็นครอบครัวมาอยากกลับมามีเป้าหมายอยากกลับมามีแบบแผนมีพลังงานไพ่ความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมาเราไม่อยากที่จะเสียใจอีกหรือการกลับมาคิดหรือการกลับมาทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเราแต่ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในความรู้สึกของเรามันยังหลุดพ้นออกจากความรู้สึกเก่าๆกับความรู้สึกเดิมๆของเราไม่ได้มีไพ่พลังงานไพ่ไหนเอาไปขึ้นเป็นไพ่แห่งการเฝ้ารอการรอคอยในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรเป็นฝ่ายเราที่กำลังเดินอยู่ในเส้นทางเดินแห่งความเสี่ยงในอนาคตข้างหน้าของเราแต่คุณจะเป็นคนที่อยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและวางแบบแผนที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คำอธิษฐานคำขอพรหรือการที่คุณไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในแรงอธิษฐานในแรงขอพรของคุณหรือการที่ในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะมีการที่ไปปฏิบัติธรรม มีสมาธิหรือการที่ไหว้พระสวดมนต์หรือศาสนาที่คุณนับถือนะหรือการที่การตื่นรู้ของคนอดีตที่ผ่านมาการกลับมามีสติการที่มีสติแล้วเราจะสามารถผ่านเรื่องราวไม่ดีกับชีวิตของเราไปได้มีไพ่พลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นไพ่แห่งการวิ่งตามหาใครสักคนหนึ่งในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่วิ่งตามหาเขาขอโทษเขาก่อนง้อเขาก่อนการที่เรา take action ก่อนในวันนั้นแต่เขาไม่เคยหันกลับมามองในวันที่เราเลือกที่จะนิ่งในวันที่เราเลือกที่จะถอยออกมามีคนคนหนึ่งที่จะตามหาหัวใจและความรู้สึกของเขาที่มันขาดหายถ้วยแห่งความเติมเต็มถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งความอบอุ่นมีไพ่ของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนคอย support กับคนที่เรารักหรือการที่มี The Emperor เนี่ยคือคนที่หนักแน่นในตัวของเราเองหรือเป็นไพ่ของคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังวางแผนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณ8เหรียญเป็นพลังงานให้ความทุ่มเทความตั้งใจความพยายามทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าหรือในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการเงินความรับผิดชอบหน้าที่ในเรื่องการงานการโฟกัสในเรื่องการงานในช่วงนี้ของคุณมีไพ่พลังงานไพ่จัดเหม็นผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นเป็นไพ่แห่งการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณการหลุดพ้นออกจากอดีตที่ผ่านมาหรือมีคุณกับเขาที่ยังตัดกันไม่ขาดยังมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่จะต้องมาพบมาเจอกันอยู่เหมือนมีคนที่กำลังทนทุกข์มีคนที่กำลังเศร้ามีคนที่ทรมานใจในวันที่ไม่มีคนที่เคยคุ้นเคยในวันที่ไม่มีคนที่เคยร่วมสร้างเคยร่วมทำเคยผ่านกับเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันมีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จคุณเป็นคนที่มี The Sun เนี่ย The Sun เป็นคนที่มีความสำเร็จและมีความรอยยิ้มของคุณความเป็นอิสระความร่าเริงความแจ่มใสคุณเป็นคนที่มีรักอิสระและรักความเป็นตัวของตัวเองคุณเป็นคนที่ออกแบบความ อนาคตและความหวังในตัวเราเองเราเป็นคนที่รู้ว่าอะไรดีอะไรควรคู่กับเราอะไรผิดอะไรถูกในตอนนี้ของเราจัตติกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญา ใครผิดข้อตกลงใครผิดคำมั่นคำสัญญาอาจจะได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้หรือการที่มีคนที่อยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคนที่รักษาสัญญาคนที่รักษาคำพูดคนที่ การกระทำที่เป็นเครื่องพิสูจน์คำพูดกับการกระทำและคำสัญญาต้องตรงกันมีไพ่ของการที่คุณกับเขายังมีพันธะผูกพันคำมั่นสัญญาจากอดีตชาติกันมาที่ยังตัดกันไม่ขาดมันมีไพ่แห่งการที่เขาพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้จะเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดที่สุดในตอนนี้ในวันที่ห่างไกลในวันที่ไม่เจอคุณอีกแล้วนะมีพลังงานไพ่ ในตอนนี้มีไพ่การหวนกลับการกลับคืนสู่สภาพเดิมความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆของเขาคนนั้นกำลังที่จะกลับเข้ามาในตอนนี้รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปทางออกที่ชัดเจนของคุณการเดินหันหลังคือการที่เราหาทางออกให้กับตัวของเราเองในคนที่หมดรักในคนที่หมดใจในสุดที่จะยื้อสุดที่จะรั้งในสุดที่จะปล่อยมือออกไปในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่เลือกที่จะปล่อยเป็นฝ่ายคุณที่จะก้าวเดินไปสู่วันใหม่และก้าวใหม่วันข้างหน้าสดใสสำหรับเรานะมีพลังงานไพ่พูดคำว่ารักแห่งความรู้สึกแห่งความรักที่คุณจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งคำว่ารักเนี่ยคือการที่เราจะพูดกับคนที่เรารักและเราแคร์และคนที่เห็นในความรู้สึกและคนที่รักเราจริงๆนะมีพลังงานไพ่ฮารากัสเป็นไพ่ของการที่เหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้บททดสอบแห่งความรู้สึกของเราการกลับมาเห็นในจิตใต้สำนึกในตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างคืออารมณ์และความรู้สึกที่มันมากระทบจิตใจของเราการที่มีจิตใจที่เข้มแข็งการที่มีความรู้สึกที่กลับมาอยู่ในวันเวลาและในตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่10ใบนะครับ คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะมีไพ่การที่มีคนที่กำลังเฝ้ารอหรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่แอบมองอยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์กลัวคุณไม่ให้อภัยกลัวคุณไม่ให้โอกาสหรือการที่คุณกับเขาบล็อกกันไปนานปิดกั้นไปกันไปนานไม่รู้จะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณยังไงดีมีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้นะขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำนะครับมีพลังงานไพ่ใน Queen of Swords Queen of Swords คือราชินีถือดาบนะมีไพ่แห่งความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดกับเรื่องราวที่ผิดหวังกับอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆคุณเป็นคนที่ฝ่าฟันและเผชิญหน้ากับทุกปัญหาแก้ไขกับทุกปัญหาด้วยความเป็นจริงและเป็นไปของคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยเป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่กำลังฝากความคิดถึงมากับสายลมให้พัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับเข้ามากันอีกครั้งหนึ่งหรือคนอดีตกำลังตื่นรู้คนอดีตกำลังคิดได้หรือการที่เขากลัวคุณไม่ให้อภัยกลัวคุณไม่ให้โอกาสเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้มีไพ่ของสี่เหรียญสี่เหรียญคือการกลับมารักตัวเองหรือการกลับมาเห็นคุณค่าในตัวของเราเองหรือเขากลับมาเห็นคุณค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าในวันเวลาที่อดีตแห่งความทรงจำมันอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่ยังหลอกหลอนของเขาอยู่ในตอนนี้เป็นไพ่ของความรู้สึกเก่าๆที่มันยังมีความรู้สึกดีๆที่มีคุณในวันนั้นสามดาบความเจ็บปวดความเสียใจ มีคนที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวดและความเสียใจในวันที่ไม่มีคุณเป็นเช่นไรหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นฝ่ายเขาที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองหรือการที่เขาไปพบเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดในเรื่องคำพูดคำจาในวันนั้นเขาไม่น่าที่จะพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณไปนะมันเหมือนกับการที่เขามีฟอร์มเยอะฟอร์มมากไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสหรือการที่กลับมาง้อคุณก่อนมีไพ่การวนกลับการหวนคืนมีไพ่ของความคิดถึงการเดินจากในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณเดินถอยมีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะมีไพ่ของ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากหวนกลับที่อยากหวนคืนคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมที่มันคงย้อนไปในอดีตไม่ได้อดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนไปไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงเขาอยากพบเจอกับคุณในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและทำวันเวลาที่เป็นปัจจุบันเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับคุณและเขานะครับเป็นไพ่แห่งการที่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เลือกที่พยายามตัดใจจากคุณหรือการลังเลหรือความไม่แน่นอนของคนคนหนึ่งหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดสับสนคิดวกวนคิดไปเรื่อยไม่รู้ว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณยังไงดีนะมีพลังงานไพ่ใน 4ไม้เท้านะครับเป็นไพ่แห่งการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตการร่วมใช้อนาคตและการร่วมมองไปด้วยกันในวันนี้มีคนที่อยากมองในความฝันมีคนที่อยากพูดถึงเรื่อง อนาคตความมั่นคงในทุกๆเรื่องระหว่างคุณกับเขา5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วเขาอยากบอกคุณว่าถ้วยใบนั้นที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจและทำให้คุณผิดหวังเขาอยากกลับมาทำให้ความรู้สึกของคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันของเขาอีกครั้งหนึ่ง Queen of Wands ราชินีไฟด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของเขาคนนั้นได้เพราะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มีเซนส์แรงคุณเป็นคนที่อยากรู้เรื่องอนาคตในตัวของคุณเองนะมันอาจจะมีเซนส์บางอย่างที่คอยบอกเราอยู่คอยเตือนเราอยู่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเตือนเราอยู่ว่าอะไรควรไปอะไรไม่ควรทำอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะเป็นไพ่ของ Queen of Wands เนี่ยด้วยเซนส์ของคุณอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่รู้ทุกๆเรื่องของเขาคนนั้นคุณอาจจะรู้ถึงเรื่องคำโกหกคำพูดไม่จริงการทำอะไรหลังของเขาในวันนั้นแต่เป็นหัวใจของเราที่มอบให้เขาเราเป็นฝ่ายที่เคยให้อภัยกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งยังทำผิดซ้ำๆซ้ำผิดเดิมๆแต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ให้โอกาสกับตัวของเราเองบ้างแล้วว่าในวันที่เราตื่นรู้ในวันที่เราหลุดพ้นในวันที่เราก้าวเดินไปข้างหน้าจะมีคนที่เสียใจที่สุดในตอนนี้ด้วยความเด็ดขาดด้วยความเด็ดขาดในตัวของคุณเองนะคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมท่านไม่ได้เท่าเทียมไม่ได้ยุติธรรมคุณก็อาจจะตัดเขาออกจากความรู้สึกนาเดทการจบการเลิกลา การหย่าร้างทุกเส้นทางเดินเนี่ยความทุกข์ความเศร้าความเสียใจรักก็ทุกข์เสียใจในความรู้สึกกับคนที่หัวใจเราทำไมถึงต้องไปรักเขาคนที่ไม่แคร์คนที่ไม่ได้สนใจแต่ในความรู้สึกมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่รักเขาในวันนั้นฝ่ายเขาที่กำลังตื่นรู้ในวันนี้เป็นไพ่แห่งการที่ด้วยแรงอธิษฐานหรือการที่คุณกับเขาอธิษฐานร่วมกันมาหรือการที่รักษาหัวใจในวันที่จากกันจะได้ไม่ต้องเสียใจกับความรักที่ ทำเพื่อใครแล้วคนคนนั้นไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราดูแลในสิ่งที่เราห่วงใยในวันนี้จะเป็นฝ่ายเขาที่ เสียใจที่สุดในวันนี้นะที่ไม่ได้บอกคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณมากในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่มีอิสระคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินเยอะหาเงินมากในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีแบบในตัวของคุณนะเป็นไพ่ของความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระการที่มีรอยยิ้มและความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำมันจะมีการที่เดินทางต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างอำเภอกันก็ได้นะหรือการที่ตายไปต่างจังหวัดในช่วงนี้ของคุณนะครับหรือการที่กำลังเดินทางกลับบ้านในช่วงนี้นะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ความร้อนใจในวันที่คุณนิ่งเงียบไปเขาอ่านใจคุณไม่ออกในวันที่คุณเฉยชาไปตอนนี้คุณอาจจะไม่ตามเขาแล้วนะในวันที่คุณเลือกที่จะไม่ตามเป็นฝ่ายเขาที่กำลังร้อนรนร้อนใจในตอนนี้ของเขา King of Wands ราชาแห่งไฟ3ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ Third Party หรือการที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่ได้ชัดเจนหรือเขาไปพบเจอใครกับคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขา หรือคนที่หวังผลประโยชน์หรือคนที่ไม่ได้ชัดเจนกับเขานะหรือคนที่คบไปเรื่อยรักไปเรื่อยนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ไม่ได้แคร์เขาในวันนี้เหมือนเขาปกปิดกับความรู้สึกมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้ว่าในวันนั้นน่ะเป็นฝ่ายคุณน่ะดูแลเขาในทุกๆอย่างทำเพื่อเขาคุณรู้ถึงความรู้สึกของเขาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รับฟังกับเขาในทุกๆเรื่องนะอยากกลับมาสร้างอนาคตอยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับมาพูดคุยนะครับเป็นไพ่ของ7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความรักที่อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่กำลัง คิดถึงหรือการที่เป็นฝ่ายเขาที่รอคอยเวลารอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้มาพบเจอและแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณไปนะหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ยอมรับผิดยอมรับความจริงกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดในทุกๆเรื่องเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดในทุกๆอย่างแต่ตอนนี้เขาอยากจะทำเพื่อคุณบ้างในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะการวนกลับการหวนคืนนะมีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการที่เขาอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณกับเขาได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้กลับมาเคลียร์ใจได้กลับมาพูดคุยได้กลับมาปรับความเข้าใจการถามถึงความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งยังรักกันอยู่ไหมยังแคร์กันอยู่ไหมยังอยากพร้อมที่จะก้าวเดินผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันอยู่หรือเปล่าในตอนนี้มีคนที่อยากก้าวเดินไปพร้อมๆกับคุณเขาอยากมีทุกเรื่องราว story เดียวกับคุณหรือทุกเรื่องราวที่มีคุณที่เป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเขามีความสุขมีความร่าเริงมีความแจ่มใสมีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวของเขานะมีไพ่ของ victory แห่งความสำเร็จไพ่ของผลแห่งการกระทำคุณกับเขาอาจจะยังมีผลวิบากกรรมหรือกรรมที่เคยทำร่วมกันมาในวันที่มาพบกันแล้วอาจจะต้องรักษาใจกันไว้นะการที่อยู่ร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างคนที่มาพบมาเจอกันเนี่ยคนที่มีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงได้มาพบมาเจอกันเป็นความทุกข์เป็นความเศร้าเป็นความเสียใจเป็นความสุขเป็นความทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับเราแค่ชั่วครั้งชั่วคราวความรู้สึกอารมณ์และความรู้สึกการที่มีคนคนหนึ่งเข้ามาแล้วแก้ไขการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมากกำลังร้อนใจในตอนนี้ เป็นฝ่ายเขาที่ยอมพ่ายแพ้กับความรู้สึกคนที่รักกันเขาจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ได้ทิ่มแทงใจกับคนที่เขารักนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Magician The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่เรียนรู้หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมามีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขาหรือเขากำลังตกตะกอนและผลึกแห่งความคิดในตอนนี้ของเขาคิดทบทวนคิดในเรื่องต่างๆที่มีคุณในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียดายคุณอยู่ในตอนนี้นะว่าคุณอาจจะเป็นพลังงานการที่ Queen of Swords คนที่เข้มแข็งขึ้นแล้วคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ถามกับความรู้สึกของคุณเองว่า คุณยังพร้อมให้โอกาสกับคนคนหนึ่งกลับเข้ามาในตัว ในความรู้สึกของเราอยู่หรือเปล่านะการดูแลความห่วงใยหรือคุณของเขาอาจจะมีการที่เขาตื่นรู้คิดได้กับการกระทำผิดอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมาอยากเดินหน้าอยากทักทายอยาก take action นะ แล้วก็มีพลังงานให้ความใจเด็ดของคุณแต่ตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่ใจเด็ดมากขึ้นกว่าเดิมนะอาจจะเป็นฝ่ายเราที่นิ่งเป็นฝ่ายเราที่มองถึงสถานการณ์การกลับมาถ้ากลับมาแล้วยังเหมือนเดิมคุณก็อาจจะ ปล่อยเขาไปนะเราบังคับใจกันไม่ได้ในวันที่หมดรักหรือในวันที่หมดใจ ในวันที่เลือกที่จะปล่อยในวันที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะปล่อยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมารักคุณสุดใจในตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่จะจากคุณไปไหนไม่จากคุณไปไหนอีกแล้วนะ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ ขอพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ มีไพ่ของ Knight of Cups กัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมารู้ใจของคุณเพราะขาการที่เขาเคยรู้ใจคุณ อาจที่เป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับเข้ามาในหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่9ถ้วย9ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความไม่ได้เติมเต็มคุณคือความรู้สึกคุณคือความเติมเต็มคุณคือความห่วงใยสำหรับเขานะมีไพ่ของ7ดาบหรือเป็นฝ่ายเขาที่อาจ จะกลัวคุณไม่ให้อภัยกับคำพูดโกหกหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังหวาดระแวงกับการกระทำของเขาเองคนที่ไม่ชัดเจนคนที่ไม่ได้จริงใจก็โกหกไปเรื่อยก็พูดไปเรื่อยก็ ไม่จริงใจไปเรื่อยนะการที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจหรือคนที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคนที่ ไม่ได้แคร์เขามากพอมีพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญคือความเป็นครอบครัวความเติมเต็มความอบอุ่นในวันนี้เขาอยากเดินหน้าอยากเดินหน้าและร่วมเส้นทางเดินไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณหรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบหวังเล็กๆที่จะได้กลับเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของคุณอยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่ในการดูแลและหัวใจที่ต่างฝ่ายต่างดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน King of Swords นะมีพลังงานไพ่คนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมากคนที่อีโก้เยอะคนที่อีโก้มากกำลังเจ็บปวดและคิดถึงคุณมากคิดถึงวันที่คุณกับเขา ผูกพันและในความรักความสัมพันธ์เป็นไพ่ของสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับและหวนคืนสายน้ำก็ไม่มีวันตัดขาดด้วยกันได้มีไพ่แห่งการเดินหน้าการทักทายการ take action การติดต่อขอโอกาสให้กับเขาได้แก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดกับอดีตที่ผ่านมานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับมีพลังงานไพ่10ไม้เท้า10ไม้เท้าคือพลังงานไพ่ความรับผิดชอบการแบกภาระถ้ามีไพ่ของ10ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยชาวธาตุน้ำเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงความทุ่มเทการที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณจะทำให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จของคุณนะครับเป็นไพ่ของ7ถ้วยความฝันความหวังมีความฝันและมีความหวังตั้งมากมายในสิ่งที่เรายังไม่ได้ลงมือทำหรือสิ่งที่เราลงมือทำไปแล้วแต่ยังไม่ได้สำเร็จโอกาสที่เราจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองมีไพ่พลังงานไพ่เอเราครับการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่การเริ่มต้นโอกาสใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นได้ที่ตัวของเราเองมีพลังงานไพ่ King of Swords มีไพ่ของ Strength 3ดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความเจ็บปวดความรู้สึกที่ยังเจ็บปวดมันยังมีความเจ็บปวดและความเสียใจมันเหมือนบาดแผลที่ยังเป็นบาดแผลที่ยัง เจ็บอยู่ในตอนนี้มันอาจจะกำลังขี้ขายอยู่ในตอนนี้ของคุณนะมีไพ่แห่งการที่ยังแอบสืบแอบส่องความดื้อความรั้นหรือมีคนที่เคยลงไปกำลังคิดได้หรือตอนนี้มีคนที่แอบหึงหวงคุณอยู่ในตอนนี้ King of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจกับสิ่งที่เคยหวังไว้กับสิ่งที่เคยฝันไว้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนในอนาคตข้างหน้าของเรามันมีอาจจะมีการที่เมื่อคุณไปถึงเป้าหมายความสำเร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆทุกเรื่องราวทุกการกระทำมีการที่เราได้ไปเรื่อยๆในตอนนี้ของเรานะมีไพ่ของการวนกลับหรือการหวนคืนหรือการมองเป้าหมายในวันเวลาที่เป็นของเราเองโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงมีคนที่รอคอยคุณอยู่มีคนที่อยากกลับมามีคนที่อยากให้คุณกลับมาหาเขาเขาอยากทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากสร้างอนาคตให้กับคุณเขาอยากสร้างความรู้สึกดีๆที่มีคุณกับเขาร่วมเดินในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันร่วมกันนะเป็นไพ่แห่งการที่ได้ก้าวเดินในเส้นทางเดินและวันเวลาที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมามีวันเวลาเขาอยากกลับมามีการพบเจอเขาอยากให้คุณลืมกับอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่ากับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปเขาอยากจะทำให้วันที่มีคุณเนี้ยเป็นความอบอุ่นและการเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักและความเข้าใจที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้ว เข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ